สวัสดีครับ เคลือบแก้ว DuPont HyperCoat นะครับ ขอนำเสนอนะครับ Benz CLK นะครับ เป็นตัวนี้เป็นคาบินะครับ เป็น Cabriolet นะครับ เป็นเปิดหลังคานะครับ วันคันนี้น่าจะมีอายุประมาณสัก หก ปีนะครับ วันนี้มาฟื้นฟูสภาพผิวสีนะครับ นะครับ ตอนมาก็จะหมองๆนะครับ แต่ตอนนี้เราปรับสภาพผิวสีให้ใส นะครับ สวยงามเงางามมากนะครับ นะครับ ลองชมความงามได้ครับ ตัวนี้สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นนะครับ นะครับ นี่คือแสดงว่าเจ้าของเป็นคนรักรถนะครับ ก็จะรู้ว่าการทำสีไม่ใช่ของดีนะครับ จะทำให้รถเนี่ยแลกเกอร์รถก็ยังดูดีมากมากนะครับ ดูความงามนะครับ ให้ดูความงามอีกทีครับ คาบิตัวนี้หายากมากนะครับ เป็นรถที่น่าจะเป็น Limited Edition นะครับ ในเมืองไทยน่าจะมีไม่กี่คันนะครับ เพราะตอนนั้น ซี แอล เค รุ่นนี้จะไม่ค่อยมีรุ่นเป็นเปิดหลังคานะครับ จะไม่มีคาบิ จะเป็น ซี แอล เค สองร้อย กับ ซี แอล เค สองสี่ศูนย์ นะครับ ใสขึ้นนะครับ เห็นเห็นชัดเจนนะครับ จากที่มานะครับ ดูความเงาตามมาได้เลยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับที่นำรถที่ท่านรักนะครับมาฟื้นฟูสภาพผิวสีนะครับ ให้มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ หก หก เก้า เก้า นะครับ หรือที่ ไลน์ ดีนะครับ DuPont เอช ซี นะครับ DuPont แล้วก็ H ฮ่องกงก็ C Cat นะครับ ได้ตลอดเวลาผมไพบูลย์และทีมงานยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เราเรายินดีให้บริการ อย่างละเอียดละออนะครับ ทุกขั้นตอนตามมาตรฐาน DuPont นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ